อะไร ที่ยังเป็นแบงค์พันอยู่เลย เอาแบงค์ปีกหายแล้ว
เหลือแบงค์เดียว
ที่เป็นแบงค์พัน
เป็นแบงค์พัน
เอาแบงค์ปีกหายเลย
เหลือแบงค์ 20
ไม่ มัน 10 ใบ
เดี๋ยวล่วงเนี่ย หากระเป๋าใส่ กระเป๋าไม่ใส่ กระเป๋าไม่ใส่นี่แหละ
เยอะ ทางไหนเขาแคล้วคลาดปลอดภัยนะ
เฮ้ย เดี๋ยว อ้าว พี่ชายกูหน่อยนี่
เรียนเก่งๆ นะลูกนะ
ยัง เดี๋ยวเขาจะ ไอ้เติ้ลอะ ไง ไอ้เติ้ลเนี่ย ไม่ใช่เหรอ
เติ้ลไม่มา
อ้าว กระเป๋าอะ ออกกันนะ เอาออกกันนะ กระเป๋าอะ อ้าว จะลุก